สวัสดีครับ
ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
เป็นแฟนกับผมได้ไหมครับ
ไอ้บ้ารปภอย่างแกเนี่ยนะ เงินเดือนแค่เดือนละ7,500จะเอาปัญญาที่ไหนมาดูแลฉัน
แล้วผมต้องเงินเดือนเท่าไหร่ล่ะครับถึงจะได้ ดูแลคุณได้
ปีนึงก็ สักประมาณ200,000อะ
ปีละ200,000เดือนหนึ่งก็ตกประมาณ 16,666.66667 สตางค์1วันก็ประมาณ555 1ชั่วโมงก็ประมาณ23 บาทกับอีก 1.4 เอางี้ ผมจ่ายให้ก่อน 3.8 ขอลองดูก่อนสัก10 นาทีโอเค
ไอ้บ้าหมาวัดอย่างแกนี่นะคิดจะเล่นกระดอกฟ้าโหกลับบ้านไปส่องกระจกไปจุ๊บ
อ้าว ก็ลองดูก่อนไง10 นาทีเอง โอ้ อะไรวะ จีบสาวก็ไม่ติดขอแค่10 นาทีก็ไม่ได้ปะโถเอ้ยจีบเธอก็แพ้จิบเบียร์ก็เพ้อโอ้ เฮ้ย นั่นมันนางเมนี่หว่า เฮ้ยได้วะกำขี้ดีกว่ากำตดเว้ยเอาแล้ววะเหงามานานแล้ว เม
หืม
เฮ้ย ทำอะไรอยู่วะเนี่ย <laughs> คือเอาตรงๆเลยนะ
ดูแมงอ่ะ
โสดปะ
อืมก็โสดนะ
เป็นแฟนกับเราไหม
อืมแล้วนายเลเวลเท่าไหร่อ่ะ
ฮะ
นายเลเวลเท่าไหร่
เลเวล หมายความว่าไงวะเลเวล
ก็อย่างเช่นแฟนคนแรกของฉันเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่เก็บค่าไฟแฟนคนเนี้ยเป็นคนรับจ้างแจกใบปลิว
คนรับจ้างแจกใบปลิวได้ยังไงต่อวะ
ก็แล้วยังไงอะไรอ่ะก็ยัดไปงั้นๆแล้วก็จากไปต่อมาก็มาเจอกับแฟนคนที่สามแฟนคนเนี้ยเป็นไรเดอร์ส่งอาหาร
แล้วไงต่อ
ก็ไม่แล้วไงอ่ะก็ส่งแค่หน้าประตูแล้วก็จากไป แล้วก็ไปเจอแฟนคนที่สี่
คนที่สองยัดยัดแล้วก็จากไปคนที่สามส่งถึงประตูแล้วก็จากไป แล้วก็มาคนที่สี่คนที่สี่ทำไมถึงเลิกกันวะ
อืม ก็เพราะว่าเขาเป็นคนจดมิเตอร์ไง
คนจดมิเตอร์
อืม อืม
จดมิเตอร์
สรุป เฮ้ยเลเวลอะไรอ่ะ
เราว่าเราน่าจะดีกว่าพวกแฟนเก่าของเธอนะ
จริงเหรอ แต่ว่าเรากินเก่งมากเลยนะวันหนึ่งเรากิน6 มื้อหนึ่งมื้อเราก็ต้องได้กิน4 ชั่วโมงอ่ะ
4 ชั่วโมง
อืม
อ๋อ ช่างเถอะช่างเถอะคือเราว่าเราไม่ match กันอะไม่เหมาะสมกันหรอกนะ
อืมโอเค
บ้าหรือเปล่า คนอะไรกินวันละ4 ชั่วโมง กินมื้อละ4 ชั่วโมงมึงไม่เอางานเอาการเลยเนาะมึงเอาแต่แดกแม่มีแฟนคนที่สองก็เอาแต่ยัดยัดยัดแล้วก็จากไปอะไรของมึงวะ สมควรแล้วมึง